สวัสดีครับ เราเติบโตมาพร้อมกับคำชมว่า เยี่ยมมาก ต้องได้ A นะ และภาพใน Instagram ที่สมบูรณ์แบบทุกองศา เราอาจเชื่อว่าเราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุด จนลืมไปว่าบางครั้ง ความสวยงามอยู่ตรงรอยยิ้มหัวเราะที่หลุดลั่น หรือสีเลอะๆในภาพวาดของเราเอง เมื่อเราติดกับดักของความเพอร์เฟกต์ทุกข้อผิดพลาดจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และเรามักจะกดดันตัวเองจนรู้สึกหนักใจ ตอนนี้เราจะชวนคุณมาปล่อยความเพอร์เฟกต์แล้วเริ่มรักตัวเองผ่านศิลปะแห่งความไม่สมบูรณ์แบบ imperfection ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้ได้งานสมบูรณ์แบบที่สุด ตอนทำเค้กครั้งแรก ผมทำแล้วทำอีก เพราะครีมไม่เรียบ แม้เพื่อนบอกว่ามันอร่อยแล้ว ผมตอบว่ายังไม่ดีพอ พอเสิร์ฟออกไป ก้อนเค้กสวยงาม แต่ผมกลับไม่มีความสุข เพราะคิดถึงรอยเล็กๆ ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าของผมเอง นี่เป็นตัวอย่างของ Perfectionism ที่กลืนกินความสุข เพราะเราตั้งมาตรฐานสูงเกินไป และโฟกัสแต่จุดเล็กๆ จนลืมภาพรวม นักจิตวิทยาชี้ว่า การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ช่วยลดความเครียด เพิ่มความยืดหยุ่น และเสริมสร้างความมั่นใจและความคิดสร้างสรรค์ การยอมรับข้อบกพร่องทำให้เรากล้าลองสิ่งใหม่ๆ โดยไม่กลัวว่าจะทำพลาด แต่ทำไมเราถึงติดกับดัก Perfectionism บางคนถูกปลูกฝังจากครอบครัวหรือระบบการศึกษาที่ให้รางวัลกับผลลัพธ์สูงสุด พอผลลัพธ์ลดลงเล็กน้อยก็ถูกวิจารณ์จนรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ บางคนได้รับความรักเมื่อประสบความสำเร็จ จึงเชื่อว่าถ้าทำผิดพลาดจะไม่ได้รับการยอมรับ นอกจากนี้สังคมออนไลน์เต็มไปด้วยภาพที่ผ่านการคัดกรองและตกแต่งทำให้เราคิดว่าทุกคนในโลกสวยงามไร้ที่ติ เมื่อเปรียบเทียบตัวเองกับภาพเหล่านั้น เราจึงรู้สึกด้อยค่าถ้าไม่ถึงระดับนั้น ความคิดที่ว่าทุกอย่างต้องเป๊ะ จึงแทรกซึมในชีวิตจนเราไม่รู้ตัว ความเข้าใจผิดอีกอย่างคือเชื่อว่า การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการไม่ตั้งใจหรือไม่เอาถ่าน ในความจริงการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการเข้าใจว่า ข้อผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเรายังมีคุณค่าแม้ไม่สมบูรณ์แบบ เช่น ศิลปินหลายคนสร้างผลงานที่สวยงาม เพราะกล้าลองผิดลองถูก นักเขียนชื่อดังเผยว่า เขาต้อง rewrite ต้นฉบับหลายสิบครั้ง และมีประโยคที่เขาไม่ชอบ แต่ผู้อ่านชื่นชม เรื่องนี้สอนเราว่ามุมมองของเรากับคนอื่นต่างกัน และความไม่สมบูรณ์แบบอาจเป็นเสน่ห์ที่คนหลงรัก ผมมีเคล็ดลับและแนวทางที่จะช่วยให้คุณปล่อยความเพอร์เฟกต์แล้วหันมารักความไม่สมบูรณ์แบบ 1. รู้ที่มา ถามตัวเองว่าใครหรืออะไรปลูกฝังให้คุณต้องเพอร์เฟกต์คุณอาจจะค้นพบว่าความกดดันมาจากเสียงของคุณครูในวัยเด็ก หรือการเปรียบเทียบในสังคมออนไลน์ เมื่อรู้ที่มา คุณจะเข้าใจว่าความคิดนี้ไม่ใช่ความจริงตายตัว แต่เป็นความเชื่อที่เรียนรู้มา 2. เขียน journal ความกังวล จดบันทึกทุกครั้งที่คุณรู้สึกกังวลว่าผลงานไม่ดีพอ แล้วถามตัวเองว่า ถ้ามันไม่สมบูรณ์แบบจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะพบว่าผลลัพธ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด บ่อยครั้งความกลัวในหัวเรามักเกินเหตุ 3. กำหนดความสำเร็จของตัวเอง แทนที่จะใช้มาตรฐานของคนอื่น ลองถามตัวเองว่าอะไรคือความสำเร็จที่ทำให้คุณมีความสุข บางครั้งผลงานที่ไม่เป๊ะ ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้คนดูได้มากกว่า เพราะมันจริงและมีชีวิต ลองตั้งเป้าหมายแบบ SMART เพื่อช่วยให้เป้าหมายเป็นรูปธรรมและเป็นไปได้ 4. ฝึกการยอมรับความพลาด ลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่คุณอาจไม่ถนัด เช่น ทำงานศิลปะ เล่นดนตรี หรือทำอาหารโดยไม่ดูสูตร แล้วยิ้มให้กับผลลัพธ์ไม่ว่าจะออกมาตามไหน ยิ่งเราทำสิ่งที่ไม่ถนัด เราจะเห็นว่าการพลาดเป็นเรื่องปกติและสนุกมาก ถ้าคุณเคยทำไข่เจียวไหม้ ลองคิดว่าคุณได้สร้างผลงานศิลปะแบบใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน 5. ใช้การเจริญสติ Mindfulness กลับมารับรู้ปัจจุบันด้วยการหายใจลึกๆ และจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าโดยไม่ตัดสิน เช่น ในระหว่างทำงานบ้าน ลองสังเกตเสียงน้ำในก๊อก ความนุ่มของเสื้อผ้า หรือกลิ่นสบู่ การอยู่กับปัจจุบันทำให้เราเห็นความงามในสิ่งเรียบง่าย และหยุดหมุนวนกับความสมบูรณ์แบบ 6. แชร์และขอการสนับสนุน บอกเพื่อนหรือคนในครอบครัวว่าเรากำลังพยายามปล่อยความเพอร์เฟกต์ พวกเขาอาจแบ่งปันประสบการณ์คล้ายกันและให้กำลังใจ เรายังสามารถติดตามคนที่แชร์เรื่องราวของความไม่สมบูรณ์แบบในโซเชียลเพื่อเตือนใจว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เพื่อให้เห็นภาพ ผมอยากจะเล่าเรื่องของออยเจ้าของร้านขนมหวาน ออยชอบตกแต่งเค้กให้สวยงาม และจะรื้อทำใหม่ถ้าบัตเตอร์ครีมไม่เรียบ วันหนึ่ง เธอต้องทำเค้กแต่งงาน 10 ก้อนภายในวันเดียว ระหว่างทำเธอสังเกตว่ามีเค้กก้อนหนึ่งที่มีลายไม่เท่ากัน เธอคิดจะรื้อทำใหม่ แต่เวลาจำกัดและเธอเหนื่อยมาก ลูกน้องคนหนึ่งบอกว่า เค้กที่ไม่สมบูรณ์แบบบางครั้งก็น่ารักนะคะ มันมีเอกลักษณ์ ออยจึงตัดสินใจลองเสิร์ฟเค้กก้อนนั้นให้เจ้าสาว ผลคือเจ้าสาวถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ เธอบอกว่าเค้กนี้เหมือนความรักของเธอและแฟน มีบาดแผล มีเรื่องราว แต่ก็สวยงาม ออยรู้สึกว่าการปล่อยความเพอร์เฟกต์ในครั้งนั้นทำให้เค้กของเธอมีความหมายมากขึ้น และช่วยให้เธอรักงานของตัวเองมากขึ้น เธอเริ่มวาดลายไม่สมบูรณ์แบบบนเค้กอีกหลายก้อน และลูกค้าก็ชื่นชอบในความเป็นเอกลักษณ์นั้น เรื่องของออยทำให้เรารู้ว่า บางครั้งความไม่สมบูรณ์แบบ ก็เป็นของขวัญที่ทำให้ผลงานของเรามีมนต์เสน่ห์ เมื่อเราเริ่มยอมรับจุดบกพร่องของตัวเอง เราจะเห็นความงามใหม่ ๆ ที่เรามองข้ามไป และเมื่อลูกค้าเห็นความตั้งใจและความเป็นตัวตนในงานของเรา เขาจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเรามากขึ้น กว่าผลงานที่ไร้ที่ติแต่ไร้ความหมาย เมื่อคุณฟังถึงตรงนี้ ผมอยากจะชวนให้คุณลองเปิดกล่องเก็บความทรงจำของตัวเอง แล้วหาผลงานที่คุณเคยคิดว่าไม่ดีพอ บางทีอาจเป็นการวาดรูปที่สีเลอะ หรือบทความที่คุณเคยเขียนแล้วเก็บไว้เพราะคิดว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ ลองหยิบมันขึ้นมาอ่านหรือดูอีกครั้ง คุณอาจจะยิ้มกับความเป็นธรรมชาติของตัวคุณในตอนนั้น คุณอาจจะเห็นความกล้าหาญของตัวเองที่ลงมือทำ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือเครื่องเตือนใจว่า เรามีคุณค่าแม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางค้นหาความงามของความไม่สมบูรณ์แบบกับผม หวังว่าคุณจะได้ไอเดียและกำลังใจเพื่อปล่อยความเพอร์เฟกต์แล้วใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และอย่าลืมยิ้มให้กับความไม่สมบูรณ์แบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้า